ด้วยอ่ะอุ้ยแป๊บนึงตอนนี้ขนลุกอ่ะ
นี่หยกดี
ห้องมันเป็นแบบ feel เทาดำเทาดำอะไรอย่างเงี้ยคือไปอยู่ที่โรงแรมไงทุกคน โอ๊ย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 ไม่ชอบเลยอะมันติดตา 안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาอยู่กับเบสนะคะในช่องของ BESTIE STORY ค่ะ โอเคค่ะทุกคนก็ปกติช่องเบสจะดำเนินการด้วยแบบดำเนินการเอาใหม่ ช่องเบสจะดำเนินรูปแบบไปในช่วงแบบเอ๊ะ ช่องเบสจะดำเนินรูปแบบไปในส่วนของไลฟ์สไตล์แล้วก็ vlog อะไรอย่างเงี้ยซะส่วนมากใช่ไหมแต่ไม่ค่อยได้ทำ reaction เท่าไหร่คือ reaction ค่อนข้างน้อย ซึ่งวันนี้จะมาทำอะไรใหม่ๆในช่องของตัวเองดูนะคะก็คือการมา reaction หนังที่กำลังจะเข้าที่ไทยเร็วๆนี้นะคะรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ 24 กุมภาพันธ์เนาะกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Crack นี่ Crack เอ้ยมีสำเนียงด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่า search Siri มาแล้วโอเคก็ชื่อภาษาอังกฤษนะคะชื่อว่า Crack นะคะแล้วก็ชื่อภาษาไทยชื่อหนังว่าภาพหวาดเบคก็แบบเอ๊ะตอนที่อ่านแล้วก็เห็นว่าแบบเอ้ยชื่อเรื่องภาพหวาดหวาดหวาดอะไรหวาดกลัวหวาดเสียวหวาดไส้หวาดอะไรอันนี้เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ดูจากชื่อเรื่องน่าจะมีความเกี่ยวโยงกับอะไรภาพวาดวาดหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีความหวาดเสียวหวาดกลัวหวาดสยองอยู่ในนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นสิ่งที่คิดเองก่อนดูตัวอย่างหนังนะคะซึ่งนักแสดงหลักในเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นพี่นิชคุณ 2PM นะคะก็นิชคุณโอป้าของเราแล้วก็นางเอกคือพี่แพทนั่นเองนะคะที่รับบทเป็นนักแสดงนำในเรื่องนี้เนาะแล้วก็มีน้องๆตัวเล็กเป็นเด็กๆเลยที่อยู่ในโปสเตอร์3คนอย่างที่เบสขึ้นอยู่ตรงนี้ให้ทุกคนเห็นนะคะโดยหนังเรื่องนี้ก็จากที่ research มาเนาะก็เป็นการร่วมมือของ4ประเทศเลยนะคะได้แก่ไทยเกาหลีสิงคโปร์แล้วก็ไต้หวันนั่นเองนะเราก็จะมาทำการ reaction ตัว trailer ของหนังกันนะคะว่าจะเป็นยังไงน่ากลัวขนาดไหนแล้วคือห้องอีชั้นตอนเนี้ย มืดครึ้มหนึ่งเป็น feel แบบกุ๊กกูหนึ่งกลัวอยู่นะคะแต่ก็อ่ะเดี๋ยวไปดูแบบว่า reaction หนังกันแล้วกันนะ โอเคค่ะทุกคนเซ็ตทุกอย่างเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวจะขึ้น ตัว trailer ตรงนี้นะคะดูไปด้วยกันนะ โอเคตื่นเต้นไม่คือบรรยากาศห้องตอนนี้มันกุ๊กกูจริงๆคือห้องมันเป็นแบบ feel เทาดำเทาดำอะไรอย่างเงี้ยคือไปอยู่ที่โรงแรมไงทุกคนแล้วก็ กลัวค่ะซิดตอนเนี้ยแต่ตอนเช้าอยู่ตอนแรกก็จะอัดเมื่อคืนเว้ยซึ่งถ้าอัดเมื่อคืนอะนอนไม่หลับบอกเลยนะคะก็อะ วันนี้แหละตอนเช้า ไม่น่าจะเป็นไรหรอกมั้งเนาะ
มามี ลูกตาเป็นยังไงเหรอ ทำไมเรเชลไปดูไม่ได้
ลูกคุณตาเหรอ
ลูกคุณตาน่ากลัวเกินไปค่ะ
แล้วหมามีไม่กลัวเหรอ
เห็นไหมเป็นหนังที่เกี่ยวกับภาพวาดจริงๆด้วยทุกคน โอเคเป็นของ CJ MAJOR Entertainment นะคะที่เป็นคนทำ
ไม่ค่ะเรามาอยู่ที่นี่แค่แป๊บเดียวเท่านั้น
นี่คือภาพ Portrait of Beauty มีเศรษฐีคนหนึ่งมาทุ่มเงินไม่อั้น
เราจะได้เงินเมื่อไหร่คะ มามีจะไม่ปล่อยให้หนูตาบอดเด็ดขาด ไม่ต้องกลัวนะคะ
นี่เธอจะไม่ถามสักคำเลยนะว่าพ่อเธอตายยังไง
มันไม่ใช่เรื่องของฉัน
ยังมีแต่นางเอกมาออกมาอยู่เนาะ อดีตที่ไม่อยากจดจำ
คุณคิดว่าคุณจะใช้เวลานานไหมในการซ่อมโลก
<gasps> แป๊บหนึ่งพี่นิชคุณมาแล้ว แก เป็นลุคที่ไม่เคยเห็นพี่เขาแบบเข้มๆแบบนี้มาก่อนสังเกตไม่รู้ไว้หนวดหรือเปล่านะเห็นแบบเบาๆแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าขอดูแป๊บ หรืออาจจะไม่ได้ไว้ แต่ไม่เคยเห็นลุคพี่นิชคุณแบบนี้ปกติเราจะเห็นเขาแต่เป็นแบบโอป้าเป็นไอดอลเต้น 2PM listen to my heart beat อะไรอย่างงี้ถูกป่ะ มาเป็นแบบ
ผมต้องไปดูรูปก่อนนะครับ คุณดูรอยแตกพวกนี้สิ ผมอยากรู้จริงๆว่าใต้ภาพนี้ไม่มีอะไรกันแน่
ฉันไม่สนเรื่องพวกนั้น
หรือว่า คุณกลัวว่ามันจะเป็นภาพผีสิงอะไรแบบนั้น
เอ้าเดี๋ยวก่อนจะมาแล้วเหรอทำใจแบบ
อย่าจองเวรจองกรรมกันเลยนะ
คุณไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยมันเป็นแบบฉากแบบฉากบีบหัวใจอ่ะ อุ้ยเสียงเสริงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยไม่ชอ
คุณพาฉันกับลูกออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
บ ฉันตื่นเต้น
ก็นั่นทั้งหมดมันเกิดเพราะลูกไอ้เหี้ยคนนี้ไม่ใช่หรอ
โอ้ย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 ไม่ชอบเลยอะมันติดตา
ถ้าเราทำเป็นมองไม่เห็น มันจะทำอะไรเราไม่ได้
หลอนแล้วหนึ่งเหมือนห้องตอนนี้แหละถ้าเราทำเป็นมองไม่เห็น มันจะทำอะไรเราไม่ได้ น่ากลัวทุกคนเอาจริงน่ากลัวเนี่ยเพราะว่าเอาจริงพูดไงดีวะเป็นคนที่กลัวผีมากคืออ่านมาว่าเรื่องราวมันเป็นประมาณไหนไหนไหนอย่างเงี้ยนิดนึงแต่ไม่ได้ดูเลยแล้วเพิ่งมาดูพร้อมกับทุกคนเมื่อกี้คือเบสเป็นคนที่ชอบดูหนังผีนะแต่ว่าต้องมีคนดูด้วยเพราะถ้าไม่มีคนดูด้วยอุ้ยแป๊บนึงตอนนี้ขนลุกอ่ะเพราะฉันอยู่ในห้องแบบนี้อ่ะ คือถ้าไม่ได้มีคนดูด้วยอ่ะ มันจะรู้สึกแบบ เคว้งคว้างมันจะรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าไงดีอ่ะมันกลัวมันหลอนคือแต่ก่อนเบสเป็นคนที่กลัวผีหนักมากทุกคนมากๆถึงขั้นที่แบบพี่เลี้ยงเบสอ่ะ ไม่ได้แค่ไปเฝ้าในห้องน้ำนะ <laughs> ไปเฝ้าในห้องน้ำแล้วให้หันหน้าดูเบสอาบน้ำถึงขั้นเบอร์นั้นเลยเว้ยคือเป็นคนกลัวผีมากแล้วเวลาอยู่อะไรอย่างเงี้ยดูคนเดียวแล้วมันตกใจอ่ะทุกคนแล้วคือที่เมื่อกี้ react แล้วแบบบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบคือว่า แบบ เห็นตัวลูกที่ออกมาแล้วแบบแห่เมื่อกี้ปะมันตกใจอะคือเบสเป็นคนที่กลัวผีอะไรประมาณเนี้ยทุกคนคือเอาจริงปะไปอยู่เกาหลีมานะไม่เคยกลัวผีเกาหลีเลยเว้ยไม่เคยคิดเลยว่าเกาหลีมันมีผีเพราะว่าเราอยู่ที่ไทยแล้วคือเรื่องของประเทศไทยบ้านเรามันจะมีพวกไสยศาสตร์เอยประวัติศาสตร์เอยหรืออะไรต่างๆนานาที่มันแบบความเชื่อมันรุนแรงกว่าแล้วผีไทยกับผีเกาหลีอ่ะก็ลักษณะต่างกัน <laughs> จากที่ดูในหนังของหนังเกาหลีเหมือนกันนะพอมาดูอ่ะรู้สึกว่าภาพวาดมันต้องมีอะไรแน่ๆเหมือนเมื่อกี้ตัวละครก็พูดขึ้นมาว่าเป็นภาพผีสิงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วเราเองก็คือดูแค่นี้ยังไม่รู้ว่าจริงๆตัวเนื้อเรื่องอ่ะเป็นยังไงแล้วก็เหมือนมีตอนเปิดเนี่ยพูดมาด้วยว่าเธอไม่อยากรู้หรอว่าพ่อเธอตายยังไง ก็อาจจะมีความเกี่ยวโยงกับคุณพ่อของนางเอกที่เสียชีวิตด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยทางเราเองก็คือยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ดูหนังทุกคน ซึ่งหนังมันจะเข้าวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้ก็คือว่าต้องไม่พลาดแล้วป่ะคือต้องดูป่ะแล้วที่สำคัญคือพี่นิชคุณอีฉัน คือเราอย่างที่บอกอะเห็นแต่ลุคเขาเป็นโอป้าเกาหลีแต่พอมาวันนี้เปลี่ยนลุคมากๆนะแล้วก็ น่าจะเป็นบทบาทอีกบทบาทหนึ่งที่ท้าทายพี่เขามากๆเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าจากที่เคยเห็นพี่เขาเล่นหนังไทยก็จะเป็นหนังแบบกึ่งๆ romantic comedy หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยมันเป็นหนังผีที่ฉีกออกมาอีกแนวนึงเลยอะไรเงี้ยก็คาดหวังแล้วก็อยากเห็นผลงานการแสดงพี่นิชคุณในอีกรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันรวมถึงพี่แพทเองนะคะนางเอกก็คือเราเห็นเขาจากในซีรีส์แล้วก็ในผลงานที่ผ่านๆมาของเขาเนี่ยอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่งซึ่ง เราไปดูบทสัมภาษณ์มาด้วยนิดนึงเนี่ยเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เขาทุ่มสุดตัวมากๆเลยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ที่เขาว่าเขาทุ่มสุดตัวเนี้ย ผลงานการแสดงของเขาแล้วก็รวมๆภาพรวมของตัวหนังเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะค่ะก็ฝากหนังเรื่องนี้ด้วยละกันนะ Crack นะคะหรือว่าภาพหวาดนั่นเองนะไม่ใช่ภาพวาดนะภาพหวาดแบบหวาดเสียวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหวาดสยองซึ่งก็ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับของพี่นิชคุณ 2PM นะคะก็ไปติดตามกันได้รวมถึงนางเอกของเราด้วยนะคะพี่แพทนั่นเองนะก็หวังว่าจะชอบกันเนาะคนไทยก็สนับสนุนหนังไทยนะคะ24 กุมภาพันธ์นี้นะคะในโรงภาพยนตร์ค่ะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ดู trailer ก็ไปดูกันได้นะคะเดี๋ยวเบสจะแปะลิงก์อะไรอย่างงี้ไว้ให้ที่ description box นะคะเผื่อใครเป็นแฟนคลับ 2PM แบบแฟนคลับพี่นิชคุณอยู่แล้วอะไรเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะรอดูว่าเป็นคลิปอะไรค่ะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะอันยอง